โอ้ ต้นไม้ใบใหญ่ก็มีนะครับ นี่เห็นไหมครับ ปลูกแซมไปครับ ไม้กระถางก็ได้ ถ้าลงดินได้ก็ให้ลงดินนะครับ เนี่ยครับ เพิ่มมุมสีเขียว ก็สดชื่นนะครับ ผ่อนคลายได้นะ สดชื่น ผ่อนคลายนะครับ เครียดๆก็มาดูต้นไม้สีเขียวก็ผ่อนคลายได้นะครับ นำต้นไม้มาฝากกันนะ ต้นไม้สีเขียว จะได้ผ่อนคลายกันนะครับ ต้นใหญ่มาก โอ้ นี่ ใบเขาก็ใหญ่เขียวชอุ่มเลยนะครับเนี่ยนะ ดีเลยนะครับ สวัสดีครับ